เล่นแบบมั่วๆครับผมนะฮะ เล่นแบบไม่มีความรู้อะไรครับเกี่ยวกับเกมนี้นะฮะคุณโอ๊คฮะก็ผมสีฟ้าคุณโอ๊คสีแดงครับผมโอเคครับแยกกันแค่นี้แหละครับ
อ่า
<laughs> มึงทำอะไรครับคุณโอ๊คครับไอ้เจ้าแป๊บอืม แป๊บ
โอ้ย ไม่ค่อยฟัง
<laughs> มึงจะวิ่งชนเพื่อนทำไมวะ นะฮะตะกี้นี้ เออไม่เป็นไรเพื่อนเอออย่าเสียใจไปเลย เออทำดีมากเพื่อนอ่าใช่ใช่ แหม เยี่ยมเลยเป็นไงทีมเราสุดยอด เออขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเออขอบคุณมากครับผมอ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เออพ่อมึงตาย มันด่ากูทำไมพ่อมึงด้วยพ่อมึงอีกคนเป็นอะไรมันวะโมโหใครมาเนี่ย เออเต็มที่เพื่อนอ่า เอาเลยทำสบายพวกมึงมานี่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  นี่เอ๊ะนี่นะ นี่นะ เอาเพื่อนรับเลย โอ้โหโด่งโคตรไก่อะ เอ้ยรับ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 โอ้โหยังชิงบอลมาได้ครับผมเฮ้ยบอลหลุดอีกแล้ว วิ่ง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 
โอ้ยอยาก ออกเองไอ้เหี้ย
โอ้บ้าจริงเลย เพื่ออะไรวะเนี่ยตะกี้เออตามตามไปตามไปตามไป ตามมาตามมาตามมาโอเคโอเคตัวนี้แหละ
โซนี่ครับโซนี่
ไอ้ยา เฮ้ยโกโกโกทำหน้าที่หน่อยโก โกทำหน้าที่ เออเอาออกแม่งเลยชัด
ทำไมไม่เตะอ่ะ
เล่นหน้าโกกูดีนัก
ดูสิเราจะแพ้คอมกี่ศูนย์
ถ้าแพ้คอมนี่โอ้โหกูเลิกไลฟ์เลยครับ <laughs> เป็นการจัดทีมที่แบบ หืม สุดยอดมาก <laughs> ดีมึงไม่เอาโกไว้ตรงกลางสนามไม่เสร็จหืมมันเล่นเร็วว่ะ
วันนี้น่าได้ครับวันนี้สวยครับ
เอากูก็เปลี่ยนทีมไปเลยเฮ้ย
ที่หาย
อะไรวะ โอ้โห ฝ่าตีนไปอืมโคตรเร็วอ่ะ
อ่ะที่หาย
เฮ้ยมันกำลังคลองบอลเฮ้ย ไป โกใครเป็นโกน้ำแล้วเออ เออ ไอ้บ้าเอ้ยมันเล่นไหนตรงนี้ไปโอ้มันส่งกันซะเป็นทีมเวิร์กเลยนะมึง โอ้โหดูดูมันเล่น ทำไมพวกกูมันเล่นแบบนี้บ้างวะ โอกรับโอกรับ
เฮ้ยเฮ้ยจานี่จานี่
มาแล้วมาแล้วมันกดวิ่งตัวไหนวะอะไรโอกเร็วเร็วโอกเร็วไป ได้ไปอีกหนึ่งประตูแล้วโอเคโอเคโอเค มามาส่งมาส่งมาอ้าว <laughs> ใครมาดูก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เฮ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วครับตะกี้โกนะฮะ มาดูภาพช้านะครับผมไอ้ดำเตะมาปุ๊บไอ้นี่เตะซ้ำโอ้โหดีด้วย <laughs> ใครมันอยู่ในโกนะ โอ้กูว่าแล้วทำไมบอทมันยากไอ้ห่าระดับ ระดับตำนานดีว่าบอทเตะมุมครับเตะมุม
ได้
เริ่มกลัวเสียงพี่
อ๋ออ๋อ โอ้ยสี่ศูนย์เลย
โอ้โห อะไรวะ ส่งมาปุ๊บเตะเข้าปั๊บแบบไม่ต้องรีรออะไรเลยอ่ะไอ้ไอ้มันเล่นหน้ากอมันเล่นหน้ากอ โอ้ยเกือบเตะออกแม่ง
ไปออกเลยกู
เตะออกแม่งเลยมึงเข้าโคตรง่ายเลยฮะ ไอ้เหี้ยท่ามันคุ้นๆตะกี้ตะกี้โกกับไอ้นั่นมันคุ้นๆนะท่ามันนะระวังระวัง
นี่มันทำอะไรโกเราวะ เอาไปเลยห้าศูนย์
มึงอยากได้มึงเอาไปเลยยิงให้ตายเลยพวกมึงเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัส
อีกแล้ว
อ้าวตายตายตาย ท่ามันไอ้สัตว์ มึงมึงจะมาเล่นอนาจารกันกลางสนามเลยนะไอ้เหี้ยไอ้จ้า โคตรเร็วเลย
ง่ายได้มาก
แม่งหย่อนลูกง่ายๆแล้วโกงไปไหนวะ อ้าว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  ตะกี้มันเหยียบกันเลยอะ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับตะกี้มันเหยียบกันเลยจมดินนี่สิ ถ้าไม่เห็นไปดูย้อนหลังครับผม
ที่ไม่ได้ตาฝาดไหม
ไอ้เหี้ย แม่งโหดกันจังวะ มึงเหยียบมันจมดินเลยฮะตะกี้กูว่ากูว่าโดนกูว่าโดนลูกเนี้ยกูว่าโดน
โอ้ย
กูว่าแล้วไงกูว่าแล้ว
เตะ
กูว่าแล้วกูรอให้มันหมดเวลาหน่อยชิบหาย แม่งบอทบอทระดับตำนานอะไม่ใช่อะไร
เฮ้ยเอาจริง
เอาละครับท่านผู้ชมครับเอาละครับวิ่งกลับกลับเร็วกลับเร็วกลับกลับ อ้าว หมดเวลา สิบศูนย์โอ้โหไม่น่ามาเป็นโกเลยกูลาออกดีกว่า ถ้ามึงจะเล่นกันแบบนี้ไปไว้
ก็แค่นี้แหละครับไม่เล่นต่อแล้วฟีฟ่าเนี่ย
โอเค เห็นทีว่าเราคงจะต้องเอ่อขออำลาการเล่นเกมฟีฟ่าไว้เพียงเท่านี้กันครับผมนะฮะอาจจะไม่มี part ต่อนะครับผม part เดียวจบนะครับสำหรับการไลฟ์ครั้งนี้ นะครับแต่ถ้าใครอยากให้มีก็นะกดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
subscribe กันด้วยนะครับผม